สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ อำแดงพิน DM2 รหัส 083 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นตัวของแอปร้านคาเฟ่นะครับ ชื่อร้านชงนม โดยสีที่ใช้ base ในการออกแบบจะมีอยู่ 5 สีด้วยกันครับ มีสีเขียวมิ้นท์ สีเหลืองเข้ม สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีเขียวเข้มนะครับ นี่จะเป็นการเชื่อมโยงหน้าต่างๆ โดยเข้ามาหน้าแรกนะครับ จะเป็นตัวรูปของแก้วชานมนะครับ สามารถคลิกเข้าไปปุ๊บ โดยหน้าต่อไปจะเป็นหน้าให้ผู้ใช้บริการสามารถสมัครสมาชิกได้ หรือถ้าเกิดไม่อยากสมัครสามารถกด skip ได้ครับ ในกรณีนี้เราจะสมัครกันนะครับ เมื่อเราสมัครมันจะมีให้กรอก username อีเมล แล้วก็ password นะครับ เราสามารถกรอกเป็นแบบนี้ได้เลย แล้ว password เมื่อเรากรอกเป็นมันจะป้องกันการไม่ให้ผู้อื่นมองเห็นโดยการใส่เป็นเครื่องหมายดอกจัน ถ้าเราแบบกลัวเราใส่ผิดเราสามารถกดดูได้ กดดูกดปิดได้ เมื่อเรามั่นใจแล้วเราสามารถกด register ได้เลย สินค้าในร้านก็จะมีแบบเป็นเครื่องดื่ม กาแฟร้อน ชาร้อน เครื่องดื่มร้อน ชาเย็น อะไรพวกนี้ครับ แล้วมีพวกอาหาร มีเบเกอรี่ แล้วก็มีขนม แล้วก็มีกาแฟที่สามารถซื้อกลับไปชงเองที่บ้านได้ แล้วก็แบบมี merchandise เป็นของพวกของที่ระลึกนะครับ โดยนี้เราจะกดเป็น Milk Tea เมื่อเรามาหน้าต่างนี้ทางร้านก็จะกำหนดให้เราเลือกขนาดแก้วนะครับ add-on ต่างๆ ความหวาน กลิ่น หรือพวกครีมอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเรายังไม่พอใจเราสามารถกด Customize ได้ สามารถเลือกขนาดแก้วกลิ่น add กลิ่นเพิ่ม add syrup add sugar เพิ่มความหวาน เลือกน้ำแข็งอะไรได้ครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราสามารถกดได้เลย พอไปหน้านี้มันจะเป็นหน้าสรุปยอดสินค้านะครับ เราก็จะอ่านตามบิลนี้ แล้วจะสามารถไปที่หน้าเช็คเงินก็คือจะเป็นการโอนจ่ายนะครับ การตัดผ่านบัตรโดยสามารถกรอกรหัสผ่านทางนี้ได้ แล้วเราสามารถกดเลือก Delivery ได้ครับปึ๊บ พอเรากด Delivery แล้วจ่ายเงินแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาครับ ก็คือเป็นใบเสร็จในการสั่งสินค้าแล้วเราสามารถ track order ติดตามสินค้าได้แล้วครับ อันนี้จะเป็นการกดย้ำเพื่อให้สินค้าอัปเดตว่าถึงไหนแล้ว เมื่อสินค้าถึงเราแล้วระบบขึ้นว่าเรารับสินค้าแล้ว มันจะให้ขึ้นกดในแอปเพื่อจะยืนยันการรับสินค้า โดยการกด Pick up order ปึ๊บ แค่นี้ครับ เป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการสั่งออเดอร์ภายในแอปนี้ครับ